สวัสดีครับ ฝากธนาคาร เงินหายปีละสามแสนบาท โอ้ แม่เจ้า เป็นไปได้ไง พนักงานธนาคารก็ไม่ได้ขโมย คอมพิวเตอร์ในธนาคารก็ไม่ได้ผิดพลาด ตัวเลขยังมีศูนย์กลมๆอยู่ สิบล้านบาทยังเหมือนเดิม แล้วมันหายไปได้ยังไง เพราะว่ามีเงินเฟ้อ สี่เปอร์เซ็นต์ ธนาคารให้เราบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สรุปแล้วเงินมันยังหายไปอีก สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือฝากหนึ่งร้อยบาท เงินหายไป สามบาททุกๆปี มันเหลือ เก้าสิบเจ็ด บาททุกๆปี ถ้าฝากหนึ่งล้านบาท เงินก็หายไป สามหมื่น บาท ทุกปี ฝาก สิบล้านบาท เงินก็หายไป สามแสน บาท ทุกปี โอ้โอ หายไป สามบาท ดูเหมือนเล็กน้อย แต่ตอนหายไป สามแสน บาท มันไม่เล็กน้อยแล้วนะครับ แล้วที่น้าไก่พูดว่าเงินเฟ้อ สี่เปอร์เซ็นต์ น้าไก่จะพูดมั่วซั่วหรือเปล่า เอาอะไรมาเป็นหลักฐาน เดี๋ยวจะคิดให้ดู บ้านในชนบท เมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว บ้านสองชั้นหลังหนึ่ง หนึ่งล้านบาท ผ่านมา สามสิบ ปีจนถึงวันนี้ บ้านหลังนั้นราคา สองล้านบาท ทำไมน้าไก่รู้ล่ะ เออ ก็บ้านที่น้าไก่อยู่นี่แหละ เป็นบ้านของคุณพ่อ เอาล่ะ บ้านในเมืองมันขึ้นราคา ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ข้าวราดแกง ขึ้นราคา หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพราะว่าเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้ว ข้าวราดแกงจานหนึ่ง สิบ บาท ผ่านมา สามสิบ ปีจนถึงวันนี้ ข้าวราดแกงจานหนึ่ง สามสิบ บาท คิดแล้วมันขึ้นราคา ปีละ หกจุดหก เปอร์เซ็นต์ ก็คือถ้าเป็นร้อยบาท ขึ้น หกจุดหก บาทต่อปี รวมๆทั้งสามอย่างนี้เฉลี่ยแล้ว มันขึ้นราคา สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ คิดตัวเลขกลมๆง่ายๆ ว่ามันขึ้นราคาไปแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็พอ สินค้าขึ้นราคา สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือเงินเฟ้อ สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เมื่อกี้เราพูดกันที่เงินเฟ้อ สี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เอาล่ะทีนี้เข้าใจหรือยัง แล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะ เงินหายปีละ สามแสน มันต้องเปลี่ยนที่เก็บเงิน ตราบใดที่ ดอกเบี้ยธนาคาร ยังน้อยกว่าเงินเฟ้อ เราไม่ควรเก็บเงินที่ธนาคาร เราควรจะ เอาเงินไปฝากไว้ที่อื่น เอ้าฝากยังไงล่ะอันที่หนึ่ง ไปซื้อบ้านซะ เพราะราคาบ้านมันขึ้น เท่ากับเงินเฟ้อ อันที่สอง ก็คือ ไปซื้อที่ดิน ถ้าเป็นที่ดินเปล่า ก็ต้องโดนภาษี ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วมันก็ขึ้นเรื่อยๆ จนถึงสามสิบปีมันจะกลายเป็น สามเปอร์เซ็นต์ ยังไง ก็น้อยกว่าเงินเฟ้อ ถ้าไม่อยากเสียภาษีก็ไปซื้อที่ดิน เกษตร เช่น เป็นสวน เป็นสวนอะไรดีสวนทุเรียน สวนยาง สวนอะไรก็แล้วแต่ที่มี การปลูกพืช ให้มันมีการปลูกพืชแล้วกันก็ไม่ต้องเสียภาษี อันที่สาม เก็บเงินไว้ในหุ้น โอ้อันที่สามนี่เก็บเงินเก็บเงินเป็นทองคำ ไปซื้อทองคำเก็บไว้ มีคำว่าถ้าเก็บไว้ที่บ้าน เกิดไฟไหม้ขึ้นมา ทองคำก็ละลายหมดสิถูกต้อง เพราะฉะนั้นมีที่เก็บที่ปลอดภัยก็คือ ห้องเซฟในธนาคาร เพราะธนาคารเขาจะรับฝาก เก็บสิ่งที่มีค่า ห้องเซฟมันจะป้องกันไฟไหม้ อันที่สี่ ก็คือ ไปซื้อหุ้น หุ้นตัวดีเก็บไว้ หุ้นจะ ได้ผลตอบแทนประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี โดยประมาณนี้เป็นหุ้นที่ดีนะครับ อย่าไปซื้อหุ้นเก็งกำไร การซื้อหุ้นเราต้องถามผู้ที่เชี่ยวชาญ ในตลาดหุ้น เราอาจจะไม่เก่งก็ได้ แต่มันขึ้นขึ้นลงลงทำให้เราหวาดเสียว เพราะฉะนั้นถ้าเงินมากพอ ก็ซื้อเป็นบ้านหรือที่ดิน ก็น่าจะดี กว่าอย่างอื่น มองเห็นแล้วยังครับ เงินหายปีละสามแสน น่าตกใจใช่ไหมครับ เงินเฟ้อมันเหมือนกับการต้มกบ กบอยู่ในกระทะ แล้ววันหนึ่ง กบอยู่ในกระทะแล้วก็เติมน้ำลงไปใช่ไหมอ่ากบมันก็ว่ายน้ำอยู่ในกระทะแล้ววันหนึ่งไอ้กระทะเนี่ย มันก็ โดนยกไปอยู่บนกองไฟ ใหม่ๆน้ำในกระทะมันไม่ร้อน กบก็ยังว่ายน้ำ ว่ายไปว่ายมาแต่ไฟมันค่อยๆทำให้น้ำมันอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นกบก็ยังไม่รู้สึกอะไรมาก ในที่สุดน้ำมันก็ร้อนจัด แล้วกบก็ต้องตาย อย่าให้ถึงวันนั้นนะครับ ต้องรีบเปลี่ยนแปลง ที่จะ อย่าเก็บเงินในธนาคาร อย่าเก็บเงินในตรงไหนดี อะไรที่มันให้ผลตอบแทนน้อยกว่าเงินเฟ้อ ตรงนั้นมันไม่น่าเก็บเงินทั้งนั้นแหละครับ นอกจากว่าเราจะยอมรับมันได้ เงินเฟ้อ สามเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อ สี่เปอร์เซ็นต์ เก็บเงินเป็นพันธบัตรรัฐบาล ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเรารับได้ ก็ไม่เป็นไรแต่มันก็ยังขาดทุนอีก สองเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละ ต้องไปหาที่เก็บเงินที่มัน มากกว่าเงินเฟ้อนะครับ อย่าลืมนะครับ เงินเฟ้อ ปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ สำหรับคลิปนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุข และชอบ ก็กดติดตาม น้าไก่ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ